พบกับเปิดพระคัมภีร์ อี พี สี่ นะครับผม ต่อจากเบญจบรรณห้าเล่มก็จะเป็นผู้วินิจฉัยนะครับ ต่อจากโยชูวา จะเป็นเรื่องของพระเจ้าใช้บางคนที่พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ด้วย เพื่อวินิจฉัยอิสราเอลก่อนจะมีกษัตริย์นะครับ ผู้วินิจฉัยของสมัยที่อิสราเอลยังไม่มีกษัตริย์ก็มีหลายคนนะครับ เดโบรา แซมสัน กิเดโอน มันผมมีหลายคนนะครับผม ก็สามารถไปอ่านได้เรื่อยเรื่อยนะครับ แล้วผู้วินิจฉัยบางคนก็จะมีความผิดพลาดล้มเหลวนะครับ ก็พระเจ้าก็จะสั่งสอนทั้งผู้วินิจฉัยแล้วก็ชาวยิวนะครับ แต่ถ้าผู้วินิจฉัยที่เอาพระเจ้ายึดพระเจ้ามั่นคงก็จะได้รับการอวยพรนะครับผม ขอโทษครับ มันเป็นเรื่องนางรูธนะครับ เป็นบรรพบุรุษของดาวิดและพระเยซูที่ติดตามแม่สามีนะครับผม โบอาสนาโอมีนะครับ ส่วนซามูเอลเป็นเรื่องของการผู้เผยนะที่เจิมแต่งตั้งกษัตริย์นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของกษัตริย์ซามูเอลกับกษัตริย์ซาอูลกับดาวิดนะครับผม ซามูเอลจะมีสองฉบับนะครับ เป็นเรื่องราวของกษัตริย์ดาวิดก่อนขึ้นครองราชย์ตอนที่ขึ้นครองราชย์ความล้มเหลวของกษัตริย์ดาวิดต่างๆนะครับผม การถวายบูชา <coughs> โทษครับ <coughs> สองซามูเอลก็จะพูดถึงอับซาโลม ซาโลมอน การรบการประสบความสำเร็จของกษัตริย์ยิวที่ชื่อดาวิด ซาโลมอนนะครับผม ส่วนหนึ่งพงกษัตริย์นะครับผม นั่นเป็นเล่มสุดท้ายแล้วนะครับใน อี พี นี้ อี พี สี่ หนึ่งพงกษัตริย์สองพงกษัตริย์ก็เรื่องของบรรพบุรุษกษัตริย์ของยิวต่างๆนะครับ การครองราชย์กษัตริย์ที่เอาพระเจ้าก็จะได้รับการอวยพรสถาปนาแผ่นดิน กษัตริย์ที่ละทิ้งพระเจ้าก็จะแผ่นดินก็จะถูกฉีกถูกพ่ายแพ้เป็นเลย รวมถึงเรื่องเรื่องของเอลีชาและเอลียานะครับ เอลียาและเอลิชา ผู้เผยชนะในยุคนั้นนะครับผม ก็ อี พี ที่ห้าก็จะประมาณนี้นะครับผม สองพงกษัตริย์ กษัตริย์ต่างๆ เฮเซคียายูดาห์นะครับผม ขอบคุณครับ พระเจ้าอวยพรครับผม